แต่ตู้นี้มันดีตรงที่ว่าถ้ามันได้ Legendary อะคือมันก็จะมีโอกาสแค่ได้แค่ Black Pearl กับนางฟ้าทะเลไปเลยนะอุ้ยมา ก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี เติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้า ทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วง โปรโมชั่น Cookie Run Kingdom รับเติมทุกแพ็คในเกม ถูกกว่าเติมเอง ลดสูงสุดถึง 500 บาท สนใจเติมแพ็คไหนติดต่อทางเพจได้เลย นอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกม ทั้ง ROV Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจ เติมโค้ดเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มาถึงตาแดงเลย ดีเหรอ
สาธุเถอะค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีสิ่ง
รอบสองตาหวาน
ศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
เริ่มเลยเริ่มเลย เอาละค่ะ โอ้ยได้ตัวหนึ่งอ่ะ นะ ต้องมาละความสวย แต่ฉันอยากได้ Black Pearl นะ เพราะว่าฉันชอบ Black Pearl แล้วก็ Black Pearl ก็ติด meta ด้วย ออกแนวติด meta มากกว่าราชินีอ่ะ เอ้ย มากกว่านางฟ้าทะเลอ่ะ โอ้โห มาเอาอะไรทับทิม ไปต่อค่ะ อุ้ยตาหวานอีกแล้ว โอ้ my god มาแน่ กี่ตัว หนึ่งตัว เฮ้ยโผล่มาเลยไอเนี้ยแหละ ใช่แน่ จบยังไม่ใช่ จบ โฮลี่เบอรี่นะคะ โอ้ยเครียด ได้เศษอะไรเลิศๆปะ ไม่ได้ด้วยเหรอ คืออย่างน้อยอะเอาไอ้วัตถุดิบไอ้ทำแยมสโตนก็ได้นะ คือยังไม่ได้เลยอะ แปลว่าสุ่มยากอยู่นะไอ้วัตถุดิบหายทำแยมสโตนเนี่ย ตู้นี้น่าจะเกลืออยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นเงี้ย ตาแดง ถือว่าเกลือนะ ตู้นี้ แต่มันก็ต้องลงทุนหน่อยอะ ตาแดงอีกแล้ว เหลืออีก50 โล เฮ้ย ตาแดงเยอะเกิน อ๋อนี่ไงได้แล้ว นะคะ แต่ว่ามันเป็นของไอเนี่ยสิ นางฟ้าทะเลอ่ะ ฉันอยากได้ของ Black Pearl อ่ะ มาค่ะเหลือ40อ๋อตาแดงอีกแล้ว อ๋อนี่ไงได้ของ Black Pearl เออได้เยอะอยู่ คือได้อันนี้ก็โอเคนะ มาเหลืออีก30 โล ตาหวาน ตาหวาน เริ่มเลย เริ่มเลย ขอเถอะขอเถอะ ได้ตัวหนึ่งนะคะ ขอไอ้นี่ก็ได้ ที่ทำ candy อ่ะที่ทำ yam stone อ่ะ ไม่ได้หรอ มาเถอะ สักอย่างหนึ่ง โอ้ย epic โกโก้ทับทิม คืออะไร แล้วประเด็นคือก่อนอันนี้ฉันพูดถึง The Face แล้วแต่ละตัวที่มาเนี่ย เหมือนชื่อในนางแบบ The Face หมด คืออะไร อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง โอ้ยจะหวานไหมเนี่ย โอ้ยหวานหวานหวาน ขอละ ในตัวหนึ่งค่ะ มายังมายัง จะแล้วหรือยัง แต่ตู้นี้มันดีตรงที่ว่าถ้ามันได้ Legendary อ่ะคือมันก็จะมีโอกาสแค่ได้แค่ Black Pearl กับนางฟ้าทะเลไปเลยนะอุ้ยมา โอ้ยได้นางฟ้าทะเลว่ะ เออไม่เป็นไรหรอก ปัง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  เออแปลว่าตู้นี้ฉันว่า อาจจะไม่ได้เกลือขนาดนั้นหรือเปล่า อัพดาวดิ อ่ะฉ่ำเพิ่มฉ่ำเพิ่มมาต่อกันอีก100 โลนะคะกดต่อเลยค่ะ มาถึงก็แลดู แลดู นะคะ แลดู รอบที่สองก็แลดูอุ๊ย นั่น ตาหวานจ้า น่าจะให้สักสองตัว อยากได้สักสองตัว ไหนขอดูสิ เอาล่ะ เฮ้ย Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ยแต่ได้ นางฟ้าทะเลอีกตัวหนึ่งเหรอ ก็ได้อยู่แหละ ช่ำอีดอก คือแบบ ได้นางฟ้าทะเลสองตัวนะเนี่ย เออเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ได้นางฟ้าทะเล เอาละค่ะ โอ้ยตายละ แลดูเว้ยตาหวานอีกแล้ว ไม่ก็ ตัวเดียวนะ อยากได้ Black Pearl บ้างอะคือ Black Pearl ฉันขาดอีก3ตัว จะ5ดาวรุ้งอะ ขาดแบบ3ตัว5ดาวรุ้ง ได้ epic จ้า ทวิสลี่เหรอ คุกกี้จิง โอเค ก็ได้อยู่ เอาไปต่อ โอเค การันตีตาแดงรอบนี้ ก็ต่อเลย หวาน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  ตาแดงค่ะ ต่อเลย โอ้ย แหม3รอบติดเลยนะ ได้ Legendary หน่อย3รอบติดเลย เอาละค่ะ4รอบติดโหน เดี๋ยวเหอะนะเดี๋ยวเหอะนะ หวานค่ะ5รอบติด โอ้แล้วมันหายากมากเลยนะไอเนี่ยฉันอยากได้ไอหินเนี่ย หาไม่เจอเลยอะ ตาแดง แต่ไม่เป็นไรนะฉันว่ามันคุ้มแล้วเพราะว่าฉันได้นางฟ้าทะเล2ตัวแล้วเนี่ย แล้วคือมันยังไม่ถึงการันตีด้วยซ้ำนะ นางฟ้าทะเลโผล่มาแล้ว2ตัวตอนนี้ฉันเหลืออีก60โลมาต่อกันให้จบค่ะอีก60โลนะคะไปเลย มาดูกัน เราจะเอาถึงการันตีเลยนะคะ เอาไม่ก็ตาแดง เกลือมาก โอเค50โล โอ้ my god ทำไมมีตัวเดียว โอ้ my god ตาแดง ไว้ได้เศษอันนี้นะได้ เที่ยวไว้อัพแยมสโตนนะคะ40โอ้โห แลดูรอบนี้จะ ออกแนวเกลือ โอ้โห แต่ก่อนหน้านี้คือได้นางฟ้าทะเลมา2ตัวแล้วเนาะ วิตาหวาน การันตีแล้วจ้า เอามา กี่ตัววิสองตัวสองตัว เฮ้ย อย่าบอกนะอะดูแอนิเมชันไปเลยค่ะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ สองตัวไปเลยสิคะ ว้าย legendary อุ้ยได้ Black Pearl คือจะบอกว่า ระหว่างทางที่กว่าจะเก็บไอ้ที่สุ่มเนี้ยจนถึงการันตีได้นะคะ คือ Black Pearl ดิฉัน 5 ดาวลุงแล้วนะ ก็คือว่าเราจะได้ในส่วนของขวด legend นะสิ โอ้ยแต่ถ้าได้นางฟ้าทะเลอีกก็ดีนะ แต่ก่อนหน้านี้เราได้นางฟ้าทะเล 2 ตัว Black Pearl ตัวหนึ่งโอ้ยสุ่มชีแล้วเราได้นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาแมวออกก่อน ถ้าสมมติว่าเราดาวเต็มเราจะได้ที่อัพ gemstone ด้วยเหรอ เอาเป็นว่ายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ เฮ้ยเอาดีๆ ระหว่างทางเนี่ย คือได้ 3 ตัว Legendary เลยนะ นางฟ้า 2 Black Pearl 1 มาดูกันว่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไร ลุ้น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 เอาอีกสักตัวไหมให้มันจึ้ง อ๋อ epic ค่ะ เฮ้ยได้มาการีนใช่ปะอ๋อทาตาแตง ก็โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่ จะได้เอาไปอัพดาวเนาะหุยได้3ตัวเลยก่อนการันตี จึงนะ แต่ตอนเนี้ยดาวนางฟ้าทะเลอ่ะ ยังไม่ครบไง เฮ้ยตาหวานอีกแล้ว แลดู วายแรงมาก พูดเลยนะว่าเวลาที่อุ้ยได้2ตัวอีก เวลาที่ฉันแบบดูแอนิเมชันตรงเนี้ย มันเหมือนมันจะเกิดเรื่องราวดีๆอ่ะ อันนี้คือไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่แบบหลายรอบแหละ จริงๆโอ้ยมาลุ้นกันค่ะ ได้2ตัวอีกแล้ว epic epic ปุ่มปุย น่าจะคิดไปเองนะคะ อันนี้ โอเค อีกตัวหนึ่ง หรือไม่ก็เอาไอ้ที่อัพ อันนี้ก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ตกใจหมด <laughs> เนี่ย ที่อัพ gemstone เอามาก็ได้ ตกใจหมด อันนี้ของจริง อันนี้ของจริง โอ้ย epic ก็2 epic มาค่ะ รอบสุดท้าย โอเค ก็คือว่า ตามนี้ นี่ได้กล่องมาแล้วนะ ก็รับมาเลย นี่นะคะ Black Pearl เราเต็มละ ก็จะเหลือนางฟ้าทะเล แล้วก็ Yam Stone เนี่ย ที่อัพมันได้แค่100เดียวเองนะ คือน้อยนะสำหรับฉันอะคิดว่าน้อยมาก อาจจะเลือกเป็นนางฟ้าทะเลนะคะ อ่ะเลือกเลยดีกว่า เลือกเลย ไม่มีมานับ1 2 3ไม่มีมาคิดเยอะ อ่ะเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังกันว่าได้อะไรบ้าง ระหว่างทางเนี่ย นางฟ้าทะเล2ตัว Black Pearl 1ตัว และเราเลือกจากการันตีเป็นนางฟ้าทะเลอีกตัวหนึ่ง เท่ากับเราได้4ตัวเลยนะคะแถมค่ะแถมคือก่อนหน้านี้ ฉันสุ่มมา60โลนะไอตรงหลอดเนี้ย60โลฉันได้ Crimson Coral ตัวนึงแล้วก็ Shining Glitter ตัวนึงแล้วก็ Crimson Coral ตัวนึง มาดู
สาธุเถอะค่ะถ้าสมมติว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
อยากได้อะไรจึงๆปะ โอเคแดง <laughs> หรือว่ามันจะไม่จึ้งวะ หรือว่า แต่ว่าก่อนอันนี้ฉันดวงฉ่ำมากนะนั่น ตาหวาน ตัวนึง เอางี้
สาธุเถอะค่ะ ถ้าสมมติว่ามีสิ่ง
ดูแอนิเมชันเลยค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
เอาเลย แต่รอบเนี้ยฉันได้ Shining ตัวหนึ่งแล้วแล้วก็ Crimson 2ตัวไปเลยสิคะ ถ้าได้อีกนี่คือจะจึ้งมากเลยนะ เพราะฉะนั้น มาดู ขอหน่อยจ้า ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
สาธุเถอะค่ะ ถ้าสมมติว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
หุยมาอีกเหรอ ว้ายแรงมาก แรงมาก อีรอบเนี้ย3ตัวแล้วนะ
ฟันสวย
รอบนี้3ตัวแล้ว Shining ตัวนึง โอ้โห
ฟันสวย
แล้ว Crimson ฉัน3ดาวละ โอ้โห เนี่ย ตรงเนี้ย คือแบบไปแอบสุ่มมาดวงช่ำอ่ะแล้วมาสุ่มตอนนี้คือช่ำอีก นั่น นั่น ตาหวานอีก นั่นเอางี้ดูแอนิเมชันอีกรอบหนึ่ง ฉันถือเคล็ดว่าถ้า มันหวานแบบนี้ฉันจะดูแอนิเมชัน เพื่อเป็นเกียรติแก่การมา ของ super epic ฉันว่านะ ฉันว่านะ เป็นไปได้ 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 เออ จบ โอเค epic ซอสพริกด้วย เออ ว่าแต่เก็บได้ 3,000 เศษแล้วอะ โอเค อันนี้ การันตีตาแดง สองรอบ สองรอบ 20 โล เฮ้ย นั่น ตาหวานอีก ดูแอนิเมชันนะ เฮ้ย crimson 4ตัวก่อนการันตีไหมคะ ยังไง ยังไง 4ตัวก่อนการันตีดีไหมนะ จะมาไหมในคาโดเซ สงสัยวันนี้ดวงมันฉ่ำจริงนะเนี่ย เอาละค่ะ อ๋อ epic ว่ะ โอ้ย ก็คิดว่าจะได้เนาะ นั่น หวานปะ อ๋อ แดงละ เฮ้ย แต่แค่นี้ก็คือจึ้งแล้วเนี่ย เริ่มเลย เหลืออีก 30 โร จะได้อะไร โอ้โห เกลือ 20 โล ได้ไหม ขอแบบจึ้งๆ โอเค <laughs> คือเราได้เยอะแล้วไง เนาะ ระหว่างทางของเราได้เยอะมากละ นะคะ ถ้าได้อีกนี่คือก็แรงอยู่ โอเค โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ได้เศษ crimson 2 อันรอบนี้ มาสรุปกันค่ะว่า ฉันคิดว่าคุ้มไหม ฉันว่าคุ้มนะ ระหว่างทางได้เยอะมากเลย แต่อาจจะเป็นเพราะเราดวงดีด้วยแหละเนาะ นี่เลยนะคะ Black Pearl ดาวเต็มเรียบร้อยละ แล้วก็ นางฟ้าทะเลเกือบ 3 ดาวลุงแล้ว ขาดอีก 3 เศษ เดี๋ยวเราไปเก็บเอาเองเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะ วันนี้ต้องไปละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บาย